เรียนท่านประธานผม รังสิมันต์ โรมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิก รัฐสภา ขออภิปรายสรุปญัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 ซึ่งเสนอเข้ามาด้วยกันทั้งหมด 6 ญัตติ ในประเด็นไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขวิธีการแก้ไข เพิ่มเติมรัฐธรรมนูญการเพิ่มหมวดการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยให้มีสสร.การยกเลิกอำนาจพิเศษของสวตามบทเฉพาะกาล การยกเลิกการรับรองความชอบของประกาศและคำสั่งของคสช.และการแก้ไขระบบการเลือกตั้ง ก่อนอื่นผมขอทำความเข้าใจ ต่อเหตุผล ที่มีการหยิบยกขึ้นมาในการถกเถียงในสภาแห่งนี้ และขณะนี้ก็เริ่มปรากฏข่าวออกมาแล้วว่าจะมีการคว่ำร่างทั้งหมดทุกร่างโดยวุฒิสภา ไม่ว่าร่างนั้น จะถูกเสนอโดยฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ท่านประธานครับผมเข้าใจดีว่าเพราะเหตุใดสมาชิกหลายท่านจึงไม่เห็นด้วยกับการตั้งสสร.ท่านรู้ดีว่านี่คือโอกาสที่เวทีสสร.จะกลายเป็นเวทีที่ตัวแทนประชาชนจะออกแบบรัฐธรรมนูญในแบบที่ประชาชนต้องการ และรัฐธรรมนูญที่ประชาชนต้องการย่อมไม่มีพื้นที่สำหรับมรดกทั้งหลาย ที่คสช.ได้ส่งมอบให้กับลูกหลาน ผมเข้าใจดีว่าเพราะเหตุใดท่านสมาชิก จึงไม่เห็นด้วยกับการที่สสเสนอให้ตัดอำนาจสวในการโหวตกฎหมายการปฏิรูปที่เป็นการทำหน้าที่เฉกเช่นเดียวกับสส เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 270 ถึงมาตรา 271 นี้ ถูกออกแบบมาเพื่อให้มั่นใจว่าหากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แม้ไม่ได้รับเสียงข้างมากในสภาท่านจะสามารถอาศัยมาตราดังกล่าวเพื่อให้สวซึ่งคิดเป็นเสียง1 ใน 3ผ่านกฎหมายให้กับรัฐบาลได้ รัฐบาลก็จะมีความมั่นคงสถาพรตามแผนที่ได้วางเอาไว้ ผมเข้าใจดีว่าเพราะเหตุใดท่านสมาชิกจึงไม่เห็นด้วยกับการที่พวกเราจะตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งพวกท่านมีความเห็นว่าในปัตตภีนี้แล้วไม่มีใครอีกแล้วที่จะดีไปกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และหากสละซึ่งมาตรานี้บุคคลซึ่งอาจจะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป จะเป็นคนที่ประชาชนเลือกมา แต่จะไม่ใช่บุคคลที่ท่านพึงปรารถนา ผมเข้าใจดีครับว่าเพราะเหตุใดท่านจึงไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตรา 279 ที่รับรองประกาศคำสั่งคสช.เพราะพวกท่านตระหนักดีว่าการยกเลิกหลักการนี้จะทำให้การทำรัฐประหารในอนาคตจะไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป และจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากการใช้มาตรา 44 ฟ้องดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์ได้ ท่านประธานครับนอกจากความเห็นแย้งของสวต่อร่างต่างๆที่ฝ่ายค้านได้ยื่นกับต่อสภาแห่งนี้สวหลายท่านยังเป็นกังวลต่อการใช้งบประมาณที่อาจจะมีจำนวนมากและมากถึง 15,000 ล้านบาทในการทำประชามติ การใช้จำนวนเงินขนาดนี้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้สภาวะของประเทศแบบนี้อาจสร้างความกังวลให้หลายฝ่ายรู้สึกว่านี่คือการใช้เงินงบประมาณที่เหมาะสมถูกต้องหรือไม่ ผมต้องเรียนว่า นี่คือการลงทุนเพื่อเอาประเทศออกจากความขัดแย้งแน่นอนว่าอาจจะเป็นเม็ดเงินที่สูง แต่ผมคิดว่ามันคุ้มครับ และประเทศก็น่าจะสามารถจัดการ บริหาร ได้อยู่ ถามว่าจัดการอย่างไรผมขอยกตัวอย่างว่าแค่เราเลิกซื้อเรือดำน้ำหนึ่งลำแล้วนำเงินดังกล่าวไปใช้เพื่อลงประชามติเพื่อสร้างโอกาสที่ประเทศไทยจะออกจากความขัดแย้ง เราทำได้และคุ้มมาก นอกจากนี้สมาชิกรัฐสภาบางท่านอาจกล่าวว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ผ่าน ประชามติ ถูกต้องครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ผ่านประชามติ แต่การผ่านประชามติก็ไม่ได้ลบความจริงที่ว่าการรณรงค์ของฝ่ายที่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งในวันนั้นเนี่ย เนื้อหาที่ฝ่ายที่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็มีเนื้อหาสาระไม่ต่างกับพวกเราที่อภิปรายแย้งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ต่างแค่เพียงว่าการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญในวันนั้นนำไปสู่การจับกุมคุมขังผู้รณรงค์ และดำเนินคดี ที่มีอัตราโทษสูงถึง10 ปี ส่งผลให้สุดท้ายประชาชนขาดโอกาส ที่จะทราบถึงความเลวร้ายของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ชัยชนะในวันนั้นจึงตั้งอยู่บนคราบน้ำตา และความเจ็บปวดของประชาชน ท่านประธานครับมีเพื่อนสมาชิกรัฐสภาหลายคนตั้งคำถามต่อการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญทั้งหมดที่เสนอเข้ามาในวาระนี้ ว่าสุดท้ายเป็นไปเพื่ออะไรกันแน่ ผมคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีครับ ผมจึงขอใช้โอกาสนี้เพื่ออธิบายเรื่องนี้โดยละเอียด ท่านประธานครับเป้าหมายของการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ในครั้งนี้ คือจะต้องนำไปสู่การสร้าง ระบอบประชาธิปไตยที่พระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง หลายท่านได้ยินแล้วอาจจะสงสัยว่า แล้วประเทศของเราไม่ได้มีระบอบประชาธิปไตยที่พระมหากษัตริย์ อยู่ใต้รัฐธรรมนูญหรืออย่างไร ผมคิดว่าหากพวกท่านไม่ได้นั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง หากพวกท่านได้ติดตามการชุมนุมของพี่น้องประชาชนข้างนอกบ้างหากพวกท่านได้ใช้สื่อโซเชียลมีเดียหากพวกท่านได้เข้าไปในโรงหนังในช่วงหลังๆนี้ และหากพวกท่านบังเอิญไปอยู่ในวงซุบซิบนินทาสักวงหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยแน่ หรือแม้กระทั่งหากพวกท่านได้ฟังเสียงของลูกหลานของพวกท่านเอง ท่านจะเห็นว่าและควรจะยอมรับได้แล้วว่า วันนี้ประชาชนในประเทศต่างมีข้อกังขา ต่อคำว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมากขึ้นเรื่อยๆและดังมากขึ้นทุกที สิ่งที่พวกเขากังขาไม่ใช่แค่ความเป็นประชาธิปไตย ที่เราต่างล้วนรู้กันดีว่าบ้านเมืองของเราไม่ได้เป็นจริงๆ แต่ยังรวมถึงสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อการเมืองไทยอีกด้วย
ท่านรังสิมันต์ โรมครับ ตามข้อบังคับข้อ 45 วรรค 2ถ้าไม่จำเป็นห้ามกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ
ผมขออนุญาต
ดังนั้น ขอให้เข้าอยู่ใน
ใช้คำที่
งบประมาณนะครับขอโทษอยู่ในรัฐธรรมนูญครับ
กับ รัฐธรรมนูญครับ ผมขอหยุดเวลานิดนึงนะครับอธิบายนิดเดียวว่าเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านสมาชิกหลายท่านกังวล แต่ผมจะน้อมนำนะครับในสิ่งที่ท่านประธานได้ให้คำชี้แนะ ประชาชนรู้ว่า สถาบันหลักของชาติ วันนี้อยู่ที่ไหน พวกเขารู้ว่าสถาบันหลักของชาติมีบทบาทต่อการจราจรอย่างไร พวกเขารู้ว่างบประมาณที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ถูกใช้ไปกับเรื่องใดบ้าง พวกเขารู้ด้วยว่างบประมาณเกี่ยวกับสถาบัน ของพระมหากษัตริย์เรื่องใดที่ถูกปกปิด
ท่านประธานครับ
ไม่ให้รู้
ผมขอประท้วงครับท่านประธานครับ
ขออนุญาตครับ ท่านผู้ใดท้วง
ครับผมครูอากาศกระโทกสมาชิกรัฐสภาผมขอประท้วง ผู้ที่อภิปรายครับ ที่กล่าว ถึง สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งท่านประธานก็แนะนำแล้ว ในข้อ 45 ก็กล่าวไว้ชัดเจนครับ แต่ก็ยังฝ่าฝืนอยู่ ผมคิดว่าท่านผู้ชมทั้งประเทศ ได้เห็นแล้วล่ะครับ ว่ามีวุฒิภาวะแค่ไหนครับ ขอบคุณครับ
ท่านรังสิมันต์ครับ
ผมจะใช้คำอื่นนะครับ
ครับขออนุญาตนะฮะ
ท่านประธาน
พยายาม คือได้พูดพอสมควรแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเอาไปสู่ ประเด็นในรัฐธรรมนูญเรื่องอื่นๆดีกว่านะครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน พวกเขารู้ว่ากฎหมายที่ออกมานั้น ได้เพิ่มพูนและรวมศูนย์อำนาจ ไว้ที่สถาบันหลักของชาติมากน้อยเพียงใด พวกเขารู้ว่าสถาบันหลักของชาติได้ถูกรัฐและกลุ่มการเมืองใช้เป็นข้ออ้างเพื่อทำอะไรบ้าง พวกเขารู้ว่าใครได้ประโยชน์จากสถานะที่เป็นอยู่ของสถาบันหลักของชาติ พวกเขารู้ว่าสถาบันหลักของชาติอยู่ตรงไหนในสถานการณ์แห่งความขัดแย้งในเวลานี้ พวกเขารู้ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็น รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นคุณต่อประชาชน และรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ จะไม่มีทางเกิดขึ้น หากสถาบันหลักของชาติเราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญจริงๆสภาพเหล่านี้ที่เกิดขึ้นได้ ก็เพราะเกิดกระบวนการที่ทำให้สถาบันหลักของชาติขยับออกไปไกลห่างจากระบอบประชาธิปไตย ซึ่งการทำรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 และการจัดทำรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ขึ้นมา เป็นหนึ่งในกระบวนการที่ว่านั้น ด้วยเหตุนี้โจทย์ใหญ่ที่สุดนับจากนี้ไปของการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ก็คือ การทำให้สถาบันหลักของชาติกลับเข้ามาใกล้ชิดต่อระบอบประชาธิปไตยอีกครั้ง แล้วระบอบประชาธิปไตยที่ กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นอย่างไรขออนุญาตใช้คำนี้จะพยายามใช้ให้น้อยที่สุดนะครับ ในทัศนะของผม ระบอบประชาธิปไตยที่กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญนั้นมีคุณลักษณะของความเป็นประชาธิปไตยอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการถือมติเสียงข้างมากรับฟังเสียงข้างน้อย องค์กรตามรัฐธรรมนูญมีที่มาที่ยึดโยงกับประชาชน
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
มีการรับรองและคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิและเสรีภาพของประชาชนทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน มีการแบ่งแยกอำนาจนิติบัญญัติ บริหารตุลาการ มีกลไกตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจของแต่ละฝ่าย
ขออนุญาตนี้ครับมีท่าน ประท้วงนะครับ เชิญครับ
ท่านประธานครับผม
ประท้วงเรื่องอะไรครับข้ออะไร
ชัยวุฒนาคมานุสรณ์สสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐครับ ขอประท้วงผู้อภิปราย ให้ หยุดการพูดในเกี่ยวประเด็นนี้ครับ ด้วยเหตุผล2อย่างครับหนึ่งข้อบังคับเราก็ ชัดเจนว่าไม่ให้พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เหตุผลที่2ก็คือสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยไม่อยู่ในประเด็น ไม่ในประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่า ก็เป็นที่ชัดเจนว่าร่างที่ ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเสนอ ไม่มีการแก้ไขหมวด1หมวด2นะครับหมวด2พระมหากษัตริย์ไม่มีการแก้ไข เพราะฉะนั้นท่านมาพูดเรื่องนี้มันอยู่นอกประเด็นด้วยนะครับไม่อยากให้พูดถึงย้อยไปเรื่องอื่นเลยครับ
ก่อนท่านประธานวินิจฉัยผมขอชี้แจงสั้นๆนิดเดียว
ครับ ขอวินิจฉัย
นะครับ ผมเรียนกับท่านประธานอย่างนี้ว่าตามข้อบังคับ 45 เราหมายถึงตัวบุคคลนะครับก็คือตัวพระมหากษัตริย์ แต่สิ่งที่ผมกำลังพูดถึง
กล่าวถึงสถาบันครับ
นิดเดียวครับนิดเดียวครับ
ครับ
คือผมพูดใน ลักษณะของความหมายว่า นี่คือรัฐธรรมนูญที่เรากำลังจะออกแบบคือความฝัน ผมรู้ดีว่าการที่พวกเราพูดคุยกันในสภาครั้งนี้ถ้าหากมันผ่านวาระหนึ่งไปได้สิ่งที่พวกเราอภิปรายจะถูกบรรจุและเป็นการพิจารณาต่อไปของกรรมาธิการหรือกระทั่งสสรดังนั้นเจตนาผมนะครับผมพูดภายใต้กรอบที่เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นระบอบและหลักการสำคัญที่อยู่ภายใต้โครงสร้างของรัฐธรรมนูญของเรา ผมยืนยันว่าเจตนาที่ผมพูดถึงเพื่อบอกว่ารัฐธรรมนูญในฝันที่เราควรจะเป็นมีหน้าตาอย่างไรขอให้ลองอดทนฟังผมให้จบนะครับ
ที่จริงฟังพอครบถ้วนแล้วคือท่านรังสิมันต์ครับเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีก็ใกล้จะจบ การอภิปรายของ รัฐสภาแล้วนะครับ คือ ข้อ 45 วรรค 2เขียนไว้ชัดเจนกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะ ดังนั้นก็ท่านพูดพอสมควรแล้วผมเข้าใจแล้วว่า มันก็เกี่ยวเหมือนกันกับรัฐธรรมนูญในเรื่องที่เกี่ยวกับสถาบันนี้นะครับแต่ผมว่า ท่าน สมาชิกของเราท่านเข้าใจหมดแล้วนะครับว่าใครคิดอย่างไร
ครับ ผมจะพูดด้วย
งั้นไปเรื่องอื่นดีกว่าครับนะครับ
คำนึงถึงความรู้สึกของเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ นะฮะไปเรื่องอื่นดีกว่ายังมีอีกหลายเรื่องครับ
ครับ ดังนั้นรัฐธรรมนูญนะครับจึงต้องคำนึงถึงความเสมอภาคเท่าเทียมกัน มีการแบ่งแยกอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการ มีกลไกตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจของแต่ละฝ่าย ทั้งนี้โดยไม่เป็นการบั่นทอนหรือทำลาย หลักเสียงข้างมากหรือสิทธิเสรีภาพของประชาชน มากไปกว่านั้นเราต้องยอมรับความจริงว่า ในวันนี้ เราเห็นภาพของกระบวนการที่มีการใช้ สถาบันที่สำคัญเป็นแหล่งอ้างอิงของบรรดาผู้ปกครองขุนนางอำมาตย์กองทัพนายทุนและชนชั้นนำต่างๆในการแทรกแซงการเมือง ใช้อำนาจกดทับประชาชนที่อยู่เบื้องล่างและกอบโกยทรัพยากรของประเทศเอาไว้กับตัวเอง เราจึงจะต้องมีการจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งแห่งที่ ที่สถาบันที่สำคัญ จะไม่ถูกแอบอ้างแบบนั้นได้อีก ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องมีการออกแบบรัฐธรรมนูญ ที่สถาบันที่สำคัญจะต้องไม่มีการ ใช้อำนาจด้วยตัวเอง ไม่มีการบังคับผู้บังคับบัญชา ที่เป็นบุคลากรของรัฐด้วยตัวเอง ไม่รับรองการกระทำที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเช่น การรับรองการรัฐประหาร ให้กิจการทั้งหมดที่เกี่ยวกับสถาบันที่สำคัญจะต้องอยู่ภายใต้กำกับดูแลของรัฐบาลสภาผู้แทนราษฎรหรือองค์กรที่ยึดโยงกับประชาชน และอยู่ภายใต้การตรวจสอบของสาธารณะที่เทียบเท่ากับองค์กรตามรัฐธรรมนูญอื่นๆ ทุกองค์กร นี่คือระบอบประชาธิปไตยที่เราฝัน ที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะจัดทำขึ้นจะต้องทำให้บังเกิดขึ้นให้ได้ ภารกิจของสสรที่จะมีขึ้นต่อจากนี้ จึงเป็นการเปิดพื้นที่แห่งการสร้างข้อตกลงใหม่ ระหว่างประชาชนกับสถาบันที่สำคัญ ซึ่งท้ายที่สุดเมื่อข้อตกลงดังกล่าวได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว ตัวสสร รัฐสภารัฐบาลหรือองค์กรอื่นใดจะต้องไม่มาขัดขวางหรือล้มล้างอีก ท่านประธานครับภารกิจนี้เป็นภารกิจที่มีความสำคัญ พื้นที่แห่งการสร้างข้อตกลงใหม่เพื่อจะนำไปสู่ระบอบประชาธิปไตย ที่ รัฐธรรมนูญ ถูกบังคับใช้สูงสุด จะต้องเป็นพื้นที่ที่ประชาชน มีที่มาที่องค์กรที่ไปร่างรัฐธรรมนูญมีที่มาจากประชาชนจริงๆจะต้องเป็นพื้นที่ที่ประชาชนสามารถสร้างข้อตกลงได้ในฐานะผู้ที่เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในประเทศไม่ใช่เป็นเบี้ยล่างของใคร นอกจากนั้นยังต้องเป็นพื้นที่ที่เปิดให้ประชาชนแสดงเจตนารมณ์ได้อย่างเต็มที่ว่าต้องการให้รัฐธรรมนูญใหม่มีเนื้อหาสาระ ในแต่ละหมวดแต่ละมาตราอย่างไรบ้าง ที่สำคัญ ต้องเป็นพื้นที่ที่จะต้องไม่มีการใช้อำนาจดิบเถื่อนเพื่อบีบบังคับหรือข่มขู่ประชาชน ซึ่งหากบรรลุวัตถุประสงค์เหล่านี้ไม่ได้ระบอบประชาธิปไตย ที่เราฝัน จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย สิ่งที่ผมพูดจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยหากสุดท้ายสวชุดแรกทั้ง250คนที่เป็นผลพวงของคณะคสช.ไม่มีความยึดโยงต่อประชาชนแม้แต่น้อย และยังมีอำนาจเป็นองค์กรที่เป็นอภิสิทธิชนอยู่ ยังคงให้มีการรับรองความชอบของประกาศและคำสั่งของคณะเผด็จการทหารไว้ในรัฐธรรมนูญต่อไป ยังคงให้มีการ ให้มีระบบเลือกตั้งที่พิลึกพิสดารจนบางพรรคการเมืองเอาไปอ้างได้ว่า รัฐธรรมนูญนี้ดีไซน์มาเพื่อพวกเรา ไม่ยอมรับเสียทีว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่แปลกปลอมของระบอบที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตย หากปัญหาตรงหน้าแบบนี้ เรายังไม่สามารถยกเลิกไปได้ แล้วกับเรื่องที่ใหญ่หลวง กว่านี้ เราจะกล้าเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร ระบอบประชาธิปไตยที่ถือว่ารัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายที่สูงสุดอย่างแท้จริง จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าสสรที่มีขึ้นมา และเปิดพื้นที่แห่งการสร้างข้อตกลงใหม่นั้นยังมีที่มาจากการแบ่งโควต้าให้กับองค์กรหรือกลุ่มบุคคล ที่ไม่ได้มีฐานความชอบธรรมในทางประชาธิปไตย ให้มาร่วมในการเลือกสสรได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ประชุมอธิการบดี กกต.ที่วันนี้กลายเป็นผู้คิดสูตรเลือกตั้งไปก่อนแล้วมาคิดสูตรคำนวณ คะแนนกันทีหลัง หรือสวที่เป็นผลพวงมาจากคณะคสช.การที่เรายังคงสงวนที่ว่างเหล่านี้ ในการเลือกสสร ย่อมไม่สะท้อนถึงคุณค่าที่ประชาชนต้องการ และมันสะท้อนให้เห็นว่าพวกเราไม่ยินดี ที่จะให้รัฐธรรมนูญนี้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง และเราจะต้องการให้รัฐธรรมนูญฉบับถัดไปกลายเป็นฉบับที่สืบทอดอำนาจอีกคราหนึ่ง ระบอบประชาธิปไตย ที่รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าสสร ปิดหูตัวเอง ไม่ยอมเปิดให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ได้ทุกหมวดทุกมาตรา ซึ่งรวมถึงหมวด1บททั่วไป หมวด2ในส่วนของพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการสร้างระบอบประชาธิปไตยที่รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุด และผมต้องเรียนต่อท่านประธานว่ารัฐธรรมนูญปี 60 นี้ แท้ที่จริง ก็อนุญาตให้การแก้ไขเพิ่มเติมหมวด1หมวด2ได้ ผมต้องย้ำว่าการแก้ไขเปลี่ยนแปลงในหมวด1หมวด2หาใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง แบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐเสมอไป เพราะถึงอย่างไรการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ยังต้องอยู่ภายใต้กรอบของมาตรา 255 ที่กำหนดห้ามเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐหรือเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง ผมต้องย้ำว่า ไม่มีใครในประเทศนี้นอกจากกองทัพที่มีศักยภาพในการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากนั้น การปิดหูตัวเองของสสรนี้เท่ากับเป็นการปิดปากประชาชน และอย่างที่ผมเรียกร้องว่าวันนี้เสียงเรียกร้องของประชาชน ต่อเรื่องที่พวกเราคิดว่าอ่อนไหวมันมีมากขึ้นและดังขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนพวกท่านอาจจะคิดว่าคนเหล่านี้มีหลักสิบ มีหลักร้อย แต่ตอนนี้ เราต้องยอมรับกับความจริงว่าวันนี้อาจจะมีถึงหลักหมื่นหรือหลักแสน และในอนาคตอาจจะไปถึงหลักล้านหรือหลักสิบล้านก็เป็นไปได้ ท่านประธานครับโดยทั่วไปแล้วการแก้รัฐธรรมนูญหรือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นกระบวนการที่สามารถทำได้ และมีความชอบธรรมหากกระบวนการนั้นเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นโดยตัวแทนของประชาชน ก็มีคราวนี้แหละครับที่การแก้รัฐธรรมนูญมีความยากเป็นพิเศษ ความยากตรงนี้เกิดจากการที่ผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้ออกแบบบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเพื่อปกป้องมรดกของคสช.ซึ่งต้องย้ำดังๆว่าการปกป้องมรดกของคสช.ตามกลไกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ คือการปกป้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อไม่ให้ประชาชนหรือตัวแทนของประชาชนเข้าไปยุ่งเข้าไปแก้ ราวกับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเกิดขึ้นได้ภายใต้การรัฐประหารเท่านั้น มันจึงไม่แปลกที่ทันทีที่ตัวแทนของประชาชนเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อรัฐสภา
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาต
ครับเชิญครับ
ประท้วง ท่านประธานในข้อ 45 นะครับ อันนี้สิ่งที่ผู้ทรงเกียรติกำลังอภิปรายเนี่ย ก็พอจะรับฟังได้นะครับด้วยเหตุและผล แต่สิ่งที่กำลังอภิปรายถ้ามันแรงกว่านี้หรือเกินเลยกว่านี้ ท่านคิดว่ามันจะทำให้แกนของโลกเนี่ยมันหลุดจากแกนได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็เอาพอดีพอดีนะครับท่านด้วยความเคารพในแนวความคิดเห็นสิ่งที่ท่านอภิปรายผมก็ถือว่าผมก็รับฟังได้นะครับจิตวิญญาณเหล่านั้นเนี่ย ผมก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าถ้ามันแรงกว่านี้มันเลยเถิดไปกว่านี้เราต้องรักษาซึ่งสถาบัน องค์กรนิติบัญญัติของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะนั้นกราบเรียนท่านประธานครับวินิจฉัยข้อ
ครับ
45 ด้วย
ก่อนที่ท่านประธานจะวินิจฉัย
ครับ
นะครับแล้วอย่า
นะครับ
ท่านประธาน
ให้แกนถ้าคิดว่าแกนของโลกนี้มันหลุดจากโลกได้ก็
ที่เคารพครับขอประท้วงครับ
เดี๋ยวมีคนประท้วงอยู่ท่าน
เอาเลยครับ ขอบพระคุณครับ
รังสิมันต์
ท่านประธานที่เคารพครับผมคำพองเทพาคำ
ครับ
ผู้แทนราษฎร เชียร์ชื่อพรรคก้าวไกลใน ฐานะ สมาชิกรัฐสภาที่จริงผมก็ไม่อยากจะประท้วงนะครับ เห็น
ท่านประท้วงใครครับข้อไหนครับ
ประท้วงผู้ที่ลุกขึ้นประท้วงเมื่อสักครู่นี้ครับว่าผมขอประท้วงท่านประธาน ตามข้อ5วงเล็บ1นะครับท่านประธานก็เข้าใจดีว่าการอภิปรายของสมาชิก ท่านประธานสามารถวินิจฉัยได้ นะครับผมคิดว่าการประท้วงแบบซ้ำซาก
เข้าใจแล้วครับ
โดยไม่ฟังเลยเนี่ย
ท่าน
นะครับ
นั่งลง
ก็จะทำให้การประชุมมัน
ท่าน
ก้าวเดินไปข้างหน้าไม่ได้แล้วก็จะหาจุดที่จะสรุปไม่ได้ครับท่านประธานผม
นั่งลงได้แล้วครับท่านสรุปแล้วท่านไม่ได้ประท้วงผมเพราะว่าท่าน
ครับ
ท่านประธานผมเรียนชี้แจงนิดเดียว
บอกว่าผม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ผมวินิจฉัยก่อนนะครับ
กำลังจะจบ
ท่านไม่ได้ประท้วงผมท่านบอกว่าผมสามารถควบคุมได้ นะครับผมอยากจะ เรียนท่านรังสิมันต์อย่างนี้นะครับ
ครับ
ท่านที่ประท้วงเนี่ยตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่าที่ท่านอภิปรายนั้นมันค่อนข้างจะรุนแรงที่จะ ข้ามก้าวไป คือต้องดู ถึงบรรยากาศดูถึงสถานที่นี้นะฮะการพูดบางอย่างเนี่ยพูดที่บางแห่งได้ในห้องเรียนในห้องสอนหนังสือ แต่ว่ามาพูดในสถานที่นี้ซึ่งเป็นที่ประชุมของ ตัวแทนของประชาชนนะครับผู้ทรงเกียรติทั้งนั้นนะครับดังนั้นผมขอความกรุณาท่านรังสิมันต์นะครับ ว่ากรุณา พูดให้อยู่ในเรื่องในประเด็น แล้วก็พูดด้วยความสุภาพนะฮะ เพื่อที่จะทำให้การพัฒนาการ การรับฟังเรื่องต่างๆนั้นเป็นไปด้วยเรียบร้อยไม่ต้องมีการประท้วงกันนะครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับผมก็จะเดินต่อให้รักษาบรรยากาศที่สุดนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านประธานครับที่วินิจฉัยครับ
ท่านประธานครับ มันจึงไม่แปลกที่ทันทีที่ตัวแทนของประชาชน เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อรัฐสภา ก็จะมี ผู้ที่ได้รับประโยชน์ จากคสช.มาแสดงความเห็นคัดค้านกันอย่างถ้วนหน้า สภาพแบบนี้ เป็นสภาพที่ทำให้การเมืองไทยถึงทางตัน ผมจึงขอเรียกร้อง ให้คนที่ได้รับประโยชน์และคัดค้าน กลับตัวกลับใจเสียใหม่ และสำนึก ต่อบาปที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ ด้วยเหตุนี้ผมจึงขอเรียกร้องต่อพวกเราทุกคน ให้ใช้มโนธรรมสำนึกที่ถูกต้อง ให้เห็นชอบต่อหลักการ ที่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
มีท่านใดประท้วงเหรอครับ
ผมขอประท้วงครับท่านประธานครับ
ใครท่าน
ผมชัยวุฒิครับ
ชัยยุทธประท้วงอะไรครับ
คือท่านผู้ผมชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์บัญชีรายชื่อพลังประชารัฐครับคือท่านผู้อภิปรายได้พูดจาใช้ด้วยคำเสียดสี ผู้ที่จะลงมติในครั้งนี้นะครับว่าเป็นการทำบาปนะครับเป็นการสิ่งที่ไม่ถูกต้องในการไป
คือ
คาดโทษวิพากษ์วิจารณ์สมาชิกท่านอื่นในห้องประชุมนี้นะครับ ซึ่งเป็นการเสียดสีขอให้ท่านประธานให้ถอนคำพูดด้วยครับ
ครับผมวินิจฉัยนะครับเมื่อกี้ท่าน
ท่านประธานผมยินดีถอดถอนทุกคำนะครับแต่ขอให้ระบุได้ไหมฮะว่าผมต้องพูดคำว่าคำไหนฮะถอดคำไหน
ไม่ ผมฟังท่านแล้วท่านพูด ลงมาบ้างแล้วนะครับก็
ครับนี่ผมก็ถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้วนะฮะ
คือท่านกำลังพูด ที่จะขอให้สมาชิกสนับสนุนครับก็โอเคครับ
ต่อเลยไหมครับท่านประธาน
ได้ครับ นะ
ด้วยเหตุนี้ผมจึงขอเรียกร้องต่อพวกเราทุกคนให้ใช้มโนธรรมสำนึกที่ถูกต้อง ให้เห็นชอบต่อหลักการที่ให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญทุกฉบับ ที่ฝ่ายค้านได้เสนอต่อรัฐสภา กล่าวถึงท่านสมาชิกวุฒิสภาที่ผ่านมา ผมทราบดีถึงความอึดอัดของท่านเนื่องจากว่าท่านไม่ได้มาจากประชาชน ไม่ได้ทราบและอยู่คลุกคลีกับประชาชน แต่ท่านคือผู้หนึ่งที่มีโอกาสได้เลือกผู้นำของประเทศซึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาบริหารประเทศ สร้างนโยบายและแก้ปัญหาให้กับประชาชน ผ่านมาปีกว่าเราได้เห็นกับตาแล้วว่ามันผิดพลาดอย่างไร กับสิ่งที่พวกเราได้เลือก วันนี้เป็นโอกาสแล้วครับ โอกาสที่เราจะได้แก้ไขความผิดพลาดนี้ โอกาสที่เราจะได้กอบกู้ชื่อเสียงเกียรติยศของพวกท่านกลับมาอีกครั้ง ด้วยการกลบฝังสิ่งที่ท่านสร้างขึ้นมากลับลงสู่ผืนดิน ให้โอกาสประชาชน ได้ใช้เสรีภาพในการเลือกทุกอย่างด้วยตัวประชาชนเอง ให้ประชาชนได้เลือกพวกท่านกลับมาด้วยเจตจำนงของประชาชนเอง โอกาสเป็นของพวกท่านแล้วอยู่ที่พวกท่านจะยอมเสียสละเพื่อไปสู่อนาคตร่วมกันกับประชาชนหรือทิ้งโอกาสที่จะแก้ปัญหาของชาตินี้ไปอย่างน่าเสียดาย หากเรื่องเหล่านี้ท่านสมาชิกยังไม่สามารถทำได้ยังเพิกเฉย ผมคงเห็นเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่านอกจากจะต้องกล่าวว่าพวกท่าน ไม่ได้ต้องการสร้างระบอบประชาธิปไตย ที่มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดอย่างแท้จริง ไม่ได้อยากให้ประเทศเรา มีระบอบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งและแข็งแรง แต่สิ่งที่พวกท่านต้องการคือระบอบที่อยู่ตรงกันข้ามกับประชาชน และมีบางอย่างที่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ หากในภายภาคหน้าการจัดทำรัฐธรรมนูญเพื่อสร้างข้อตกลงใหม่ในระบอบประชาธิปไตย หากมันเกิดขึ้นได้จริง แล้วมันสุดท้ายนำไปสู่การสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่เคยได้รับประโยชน์จากระบอบเดิม และอาจนำไปสู่การใช้อำนาจรัฐต่างๆเพื่อฉุดรั้งหรือในท้ายที่สุดคือการก่อการรัฐประหาร ผมขอเรียนท่านประธานว่า ให้ท่านประธานได้โปรดเชิญชวนทุกคนทุกองค์กรทุกสถาบันในสังคม มาร่วมกันปกป้องรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนด้วยกัน สุดท้ายนี้ครับท่านประธาน ผมยืนยันอีกครั้งว่าสิ่งที่ผมเสนอ ไม่ใช่การต้องเลือก ระหว่างความจงรักภักดีหรือการเคียงข้างประชาชนนี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราอยากจะเห็น เพราะสิ่งที่เราอยากเห็นคือการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เคียงข้างระบอบประชาธิปไตย มีประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุด
ท่านเอ่ยโดยไม่จำเป็นนะครับขอความกรุณา
ขอให้ท่าน ได้ตัดสินใจและใช้มโนธรรมสำนึกของพวกท่านให้มากที่สุดอย่าไปฟังคำสั่งใครครับขอบคุณครับ